สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แดงดำ Channel
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมัน
ที่อะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับเป็นทีม
เป็น ธีมพวกเราที่เราแต่งกันมาวันนี้โปรโมทมอเตอร์ใหม่
เพราะว่าดำแดง มอเตอร์ใหม่กับ
เร็วๆนี้นะครับกับงานทามิยา
แล้วก็ micro SD card นะครับทุกคนเลือกใช้แดงดำจะดีที่สุด
ครับผม ที่เมืองทองธานีนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
วันที่ 14 ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ปี 67ประเด็กจะจัดอยู่
ครับ
วันที่ 8 เวลาบ่ายโมงนะครับ
ที่ 8 บ่ายโมง
ส่วนใบหม่อนก็ไปเก็บตามสวนนะ
ก็ นี่ฝากด้วยนะครับผมฝากเก็บให้พี่ชินด้วย
ตามลิงก์นี้นะครับ
ครับผมเดี๋ยวแลกไปให้นะที่อะไรวะที่
<laughs>
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคั
ับ
บ
รับ
ไงไม่เฮียไม่รู้งาน
ต้องมาเปิดงี้ให้ได้
นี่เราต้องเข้าให้ได้
กูบอกแล้วรายการมึงถ่ายที่ห้องน้ำก็ได้
โอเควันนี้นะครับเมนูที่เราจะทำกันคือข้าวผัดมันโคนครับผม
ครับโอ้ย
เฮ้ย
ใช่เปล่า
ข้าวมันโคน
เราจะทำข้าวมันโคนครับผม
อ่านบ้างไหมนะมึงอ่านบ้างไหมฮะอ่านบ้างไหม
อ่านครับนะครับ
และเมนูวันนี้นะครับที่เราจะทำคือ
ข้าวมันโค
ข้าวมันโค น
น
วันนี้นะครับพวกเราบุฟเฟ่ Channel นะครับผม
นั่นมัน channel เปล่า
อ๋อโอเคก็เห็นเขาพิมพ์ channel
CHANNEL
คือช่อง
Channel
เราไม่เคยเป็นชื่อเดิมตลอดนะ
ใช่
จะโดนน้องๆโดนแม้กระทั่งพวกเรากันเองอะ
เปลี่ยนเสมอ
บุฟเฟ่ Channel
อ่ะแล้ววันนี้
ชาเนย
บุฟเฟ่ชาเนยทำไมเขาปิ้นสว่างอย่างวันเนี้ย ใช้สีเหรอ
แสงมันลอด
ไม่เท่ากันเหรอ
ไม่งั้นลอง
มึงดูหวยหมักไอ้เหี้ยสว่างขนาด
มึงแอบสลับปะ
เฮ้ยไม่
สว่างกันนะ
ลองทาดูนะ
อันเดิม
ฮึบฮึบฮึบ
กูมองไม่เห็นแล้วเนี่ยตากูจะบอดแล้วเนี่ยมานั่งดูแสงอาทิตย์
ฮึบ
อ่ะมีประวัติอะ
โอ้ย ครับประวัติเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยชาวประมงเขาออกไปล่าปลาล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีนี้
ล่าไดโนเสาร์มั้งล่าปลาแหละชาวประมง
มึงแถวบ้านกูเขากินทีเล็ก
เฮ้ย
เออ
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอที่ต้องมานั่งฟังมึงพูดอะไรแบบนี้
จริง
บ้า
โอเคประวัติข้าวมันโคนคือตอนนั้นชาวประมงเขาไปที่ทะเล
ออกไปหาปลาแล้วก็ทีนี้เขาไปทำข้าวกิน
แล้วไงต่อ ชาวประมงชื่ออะไรดีกว่า
คือเขา
ชื่อเขาอ๋อ
บอกมา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ท่านเขา
เขาบอกมา
เขาบอก
ก็เวลาเขาถามเนี่ยเฮ้ยมึงรู้ได้ไงเขาบอกมา
เหมือนอะต้นบอกมา
ต้นบอกมา
แบงค์บอกมาอันนี้
เขาบอกมา
ก็คือ
ถ้าใครสงสัยนะคนชื่อเขามีจริงเขาบอกมา
แค่มิสเตอร์เขาอะจะจบไม่ได้ประวัติอะ
จบครับเขาบอกสมัยก่อนชาวประมงเวลาไปออกเรือเนี่ยเขาจะทำข้าวมันทะเลกินแต่เวลากินก็กินใกล้ๆโคลนเลยเรียกว่าข้าวมันโคลนแล้วคนที่อยู่บนบกเขาไม่ได้ออกไปทะเลเนี่ยไปกินด้วย
อืม
เกิดอยากกินขึ้นมาก็เลยหาวิธีทำขึ้นมาแบบว่าให้มันได้ feel
เออ
เหมือนกินใกล้ๆโคลนจึงนำดีหมึกมาผสม
อืม
กลายเป็นข้าวมันโคลนอาหารพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ศรีธรรมราช
ไอ้นี่คือประวัติแบบจริงๆนะจริงๆเลย
จริง จริงๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดไปนครศรีเนี่ยเขาจะมีข้าวมันแกง ข้าวมันโคน
เหี้ยแมงวันเกือบโดนกู
เดี๋ยวกูจะเอาคนใต้ถล่มมึงไอ้เหี้ยกูกำลังบอกประวัติเขาเนี่ย
ข้าวมันแกง
โอเค
ข้าวมันแกงข้าวมันแกงเหมือนเป็นข้าวแบบหุงด้วยกะทิข้าวมันโคนอ่ะอันนี้ผมไม่เคยกินนะแต่เขาว่าจะหุงด้วยดีหมึก
ข้าวมันโคน
แล้วมึงรู้ได้ไง
เก่ง
อ๋อไอสัตว์
แต่ถ้าไปแถวเสนาใกล้ๆเมยโย
เป็นไง
มันจะเป็นข้าวมันไก่
เจ๊อ้วนไอ้เหี้ย
เจ๊อ้วนอร่อยมากข้าวมันไก่เจ๊อ้วน
โอเคอันนี้ก็เป็นประวัติข้าวมันแกง
นี่ก็เหมือนไอ้นี่ดิ
ข้าวมันโคน
หมึกกระตอยปะ
หมึกตะกอย
หมึกกระตอยหมึกกระตอยที่เป็นต้มของทางใต้เหมือนกันที่เป็นหมึกต้มแล้วน้ำดำๆ
จริงๆ
คล้ายๆปะ
ของเราก็มีชลบุรีเราอะ
เอาเหรอ
หมึกต้มน้ำดำ
อ๋อ
ทั่วไป
ก็ชลบุรีก็แล้วมีอะไรไอ้นี่ไหมไก่ดำปะ
เขารู้
ไม่มีหมึกเลยถ้าบ้านไม่ติดทะเล
ที่นนท์ทำอะไรเป็นภูเขาต้มภูเขาต้ม
ลิง ดำลิงดำ
ผัดหมี่โคราช
ผัดหมี่โคล่า
ผัดหมี่โคราชแบบตัวจะอุ้มแบบน่ารักน่ารักหน่อย
อันนั้นหมี่โคล่า เออเฮีย
ดีนะมึงมีตัวนี้มาคอยเล่นคำเล่นอะไรให้
มึงถามนี่มันรู้จักดีหมึกปะ
รู้จักดีหมึกไหม
ดีวัวมั้งเป็นคล้ายๆดีวัว
เออมันจะขมๆไม่ยี่เหลวๆไอ้สัตว์
ใช่ปะ
ไม่ใช่ดีหมึกเวลามึงเห็นหมึกเวลามันต่อสู้ว่ามันจะพ่นน้ำดำ
ไม่ใช่ ใช่
อ่ะอันนั้นเหรอ
มันดีไหมล่ะ
ไม่ดี
รอดเนี่ยมันดี
มันดีไง
อ่ะเอาต้นหอมไปหั่น
ตะไคร้อีบ้าไอ้เหี้ยคิดว่ากูไม่รู้เหรอ
นี่มันดู Google มาแล้ว ดู Google มาแล้ว
สัตว์ตะไคร้
โอเคมาเราจะเริ่มจากวิธีทำก่อนเลยครับวิธีทำง่ายๆเริ่มแรกไอ้น้องชินหั่น
บอก
บอลตั้งเตาแก๊ส
หั่นเป็นแบบไหน
มึงเอาตำแหน่งไหนก็ได้เฮีย
วิธีเทสนะครับว่าเตาแก๊สจุดติดหรือยัง อันนี้คือติดแล้วเพราะมันไหม้
เฮีย เดี๋ยวอามุงอาม่ากงก็มารอรับข้าวมันโคนกูอีก เผาเฮียอะไรดูบ้างไอ้สัตว์
นี่
นะ บอกไง
พูดใหม่ดิพูดใหม่ดิไม่พูดใหม่
กระเทียม
กระเทียมหั่นเป็นแบบไหนผมเพิ่งเคยเห็นกระเทียมเม็ดแดงๆนะทุกคน
ใช่ใช่
กระเทียมเม็ดแดงๆ
เป็นเขาเรียกว่ากระเทียมใหญ่กระเทียม
แต่ออกกระเทียมใหญ่
ใช่เขามีกระเทียมใหญ่อันนี้คงเป็นกระเทียมเล็กแล้วแหละ
อ๋อ
อ๋อไอ้เหี้ยหอมไอ้สัตว์กูว่าไอ้เหี้ยกระเทียมเหี้ยมันสีชมพูวะ
ไอตัวนี้ฮาว
ตัวเซอร์ตัวเซอร์
ตัวเซอร์
ตัวเซอร์ประจำครัว
แล้วมึงไม่ต้องปอกเปลือกไอ้เหี้ยน้องแกะมาแล้ว
มันต้องลอกคราบมันออกมาสองฝั่งอย่าง
รอข้า
ลองข้าว
งี้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยคน
อันนี้คือเราจะทอดให้มันหอมเอาหั่นไปเร็วๆไอ้หนุ่ม
อย่าเพิ่งแรงเลยเพราะว่า
ใส่เยอะใส่น้อย
อีกหลายอย่างเลย
ใส่เยอะใส่เยอะเราเน้นให้เครื่องหอม
เยอะเลยให้มันหอมมันหอม
หอมอร่อยแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
เป็นผงแม่คะนิ้ง
แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมาทำอะไรอ่ะ
ไม่มี ผงตำกะเพราเอากลิ่นมั้ง
เอาโคกมาทำอะไรวะ
ไม่มี
พอยังเยอะแล้วเนี่ย
เออประมาณนี้ประมาณนี้หั่นต้นหอม
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ตะไคร้บ้า มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ
มันโง่
อะไร
เร็วๆ หั่นก่อนหั่นก่อนเดี๋ยวค่อยทุบหั่นก่อน
ให้รู้กลิ่นว่ามันหอม
โอเคโอเค
มันตะไคร้มันหอมอะไรล่ะ
โอ้ยเหี้ยโอ้โห โหเหี้ยแม่งแข็งจัด
ใช่ใช่มันแข็งอย่าหั่นตรงอย่าหั่นตรงหั่นเป็นหั่นเฉียงหั่นเฉียง
เอาดิ หั่นเฉียงหั่นเฉียงอะ
เพราะอะไร
ไม่รู้เห็นเขาหั่นเอ้ยอีเหี้ยนี่หั่นอันนี้หั่นนอน
เฉียงไป
เอาไปใส่กระเทยค่ะ
ยังเอาไปผัดเลยไอ้หนูชิน
ไอ้เบื้อ
โก
เฮีย
ยที่มึงหั่นลงมา
ทำไมของกูดูมันเจียวกระเทียมวะ
เจียวกระเทียม
เจียวกระเทียมเจียวกระเทียม
กระเทียมเจียว
อ่ะโอเค
โรยลงไปในกระทะ
เร็วๆกระทะร้อนแล้วควันขึ้นแล้ว แชทโตมาเต
สเตมาโต ซาทูโนพันเต
ไอ้น้องเอาผ้ามาเร็วเร็วเร็ว
เอาผ้ามาทำอะไร
เอามาจับโอ้ยนี่
เฮ้ย กูอยากแดก
อ๋อ
ไม่ได้เอาไปใส่
แบบ
ขอบคุณมากครับพี่
อุ้ยหอมนะ
หอมหอมหอมเครื่องเทศพวกนี้อร่อย
มีคอมเมนต์ถามมา topic สุดเลยนะว่าทำไมถึงให้สมัครทำเพราะว่าสบายครับ
ครับ <laughs> ดีมากไอ้หนุ่ม
เคยไหมมันก็จะมีแบบคนที่ทำแบบว่างานกลุ่มอ่ะคือมันก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่พอมันทำปุ๊บเราก็
มันก็สบาย
เอาเลยทำเลยเลยเดี๋ยวเราติดบอร์ดให้สุดท้าย
เต็มที่เลยเพื่อน
อ่ะสุดท้ายมันต้องมีเขาเรียกก็ต้องมี head หนึ่งคน
อ่า
คอยโยนงานสำหรับกูอ่ะกูจะไม่เป็น
ต้อง
head
เออ
กูจะเป็นหน้าที่ที่มึงโยนมากูทำให้ดีที่สุด
เออ
ส่วนที่นี่เป็น head
ไม่จริงๆแบบมันไม่ได้เฮดด้วยคือมันก็โดนเราหลอกใช้งานให้มันทำ
ใช่ผมก็แบบทำตาม
เฮ้ยทำไม
เขาไป
ใช้แบบนี้เลย
เฮ้ย
อันนี้ข้าวมันพืชปะเนี่ย
เฮ้ยเชื่อเชฟดิ
มึงยังไม่มีส่วนไหนเป็นโคลนเลยนะเว้ย
นี่เถียง
กูแดกได้จริงไหม
จริงเหมือนข้าวมันไก่อารมณ์นั้นเลยแล้วเวลาแบบผมไปร้านข้าวนะ
อืม
โอ้ ใช่เหรอ
นี่ดีหมึกจะเป็นดำๆเงี้ย
อืม
อยู่ข้างในหมึกตรงนี้โอเคไอบอลแกะกระปุกแล้วควักเลย
ปลุกอะไรเราแกะดิม
ไม่
เราแกะดีหมึก
มึงทำฟอร์มบีบไปก่อน
เอ้ยเอากระปุกอะใส่ไปเอาดีใส่ไปในมือ
เอาดิเอา
แล้วอย่ากูเทพอล้างเขาเอ้ยมึงเอามาใส่นี้ดิ
ไม่ ไอ้เหี้ยควักใส่อันนู้นสิ
เฮียมันนูเทลล่ามันแน่นอยู่
ไม่เอาช้อนควักเอาตูดอย่าใช้หัว
เอาตูดเลย
ไม่ใช่เอา
ไม่ใช่เอาตูดนะตูดช้อนไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยคุยเอ้ย
เอาเยอะไหม
เยอะๆเลยเยอะเลย
เยอะเลยเยอะเลยตักมา
มึงกลัวอะไรกลัวหมดเหรอ
มึงกลัวหมดเหรอ
มันจะหมดแล้ว
อ้าวมาเลยไอ้บอลใส่เร็วๆบีบดีหมึกโอ้ยตัวนี้สดๆนะครับทุกคน
โหย
ผู้ชมนี่เหมือนเพิ่งจับมาจากทะเลนี่เนี่ยสีดำๆออกมาจากตัวหมึกจะชูกระปุกทำเหี้ยอะไรแล้วเอาเก็บลงไปจบกันกูความสดหมึกกู
ไอ้เหี้ยไม่รู้ ไอ้เหี้ยเชฟก็รู้หมึกมันไม่ได้เยอะขนาดนี้
ไม่รู้
ไม่รู้
โอ้โหใช่เหรอ
มึง มันขนาดนี้
ใช่เหรอพอยัง
มันจะไปพอเหี้ยอะไรแล้ว
เออเหี้ยจบไปเห็นไหม ไปพอยาไส้อะไร
มึงเอาออกไปไอ้เหี้ยกูไม่ใช้
มื
มึงไปถู
ช้อนแล้ว
อมึงดำเลยไอ้เหี้ยดูดิ
อ๋อโทษทีมึงหยิบไอ้นู่นมา
หยิบเยอะไหม
ก็บอกแล้วไอ้เหี้ย ว่าเปลี่ยนช่วงล่างไอ้ใช้ถุงมือดูไอ้เหี้ยน้ำมันเครื่องมึงไม่เปลี่ยนมากี่ปีเนี่ยสุดท้ายคนก็รู้ว่าใช้กระปุกนี้
หยุดพูดไหม
หยุด
หยุดเลย
เอาคู่มือมาอ่านหน่อยสิ
ไม่เขาให้ผัดจนแห้ง
เชี่ยทุกคน ผมมองไม่เห็นวิธีทำ
นี่มากเอ้ยไอ้โง่อันนี้ไปดู
ไอ้เหี้ยวิธีทำ
ไอ้เหี้ยเอาอันใหม่มา
ไอ้ ใส่ดีหมึกผักไปให้แห้งใส่เกลือให้มีรสชาติเค็มนำ
จนแห้ง อันนี้แห้งยัง
ผมเพิ่มไฟแล้ว อ๋อเหี้ยมันมีความเค็มๆว่ะ
อ้าวแล้วต้องใส่น้ำปลาเหรอทีเนี้ยใส่เกลือไม่ต้องใส่แล้ว
เฮ้ยเหี้ยมันเค็มๆเว้ยมึง
เหี้ยดูแตกไอ้มอกไอ้สัตว์แม่งร้อนจัดไอ้เหี้ยดูดิ
อ่ะต่อไปเราจะใส่เกลือครับทุกคนเกลือทะเลนะครับแต่ว่าเราจะทำมันจะมีความหยาบๆหน่อยแต่เราจะทำให้เป็นเกลือฮิมาลายัน
รู้ได้ไงเป็นเกลือทะเล กลิ่นภูเก็ตลอยมาเลย
คือทำให้เป็นแบบว่าเกลือดำเราจะทำให้เป็นเกลือดำนะครับทุกคน ใส่เกลือเพิ่มความเค็มจริงๆน้ำดำมันเค็มอยู่แล้วนะ
โอเคเหมือนใส่ถุงมือทำงาน
เยอะแค่ไอ้เหี้ย
มา
พี่
เดี๋ยวให้ทำ
ไอ้เหี้ยมึงไปสั่งร้านไหนถมดำร้านไหนเนี่ย
ไม่ถุงมือทำงานแบบเชฟไง
เฮ้ย อันนี้วงอันนี้ป่ะ
แม่งถมดำ
อ่ะ
ใส่ไปยัง
ใส่ไปแล้วใส่เกลือไปแล้วหลังจากที่เราผัดไปแล้วแห้งแล้วนะ
เริ่มแห้งแล้ว
เราจะไปหุงเอาไปหุงมันเหมือนข้าวมันไก่
เฮ้ยแต่ถ้าเกิด มือเปื้อนเกลือผสมกับไอ้ดำๆละ
อ่ะใส่หม้อหุงข้าวเลยครับลูกพี่เพื่อที่จะนำข้าวไปหุง
มันจะไม่แห้งเลยนะ
แห้งแล้ว
แห้งแล้วเดี๋ยวเราไปใส่น้ำเพื่อ
ไม่มือกูเนี่ยแห้งแล้วไอ้เหี้ย
ปิดไฟ
เร็วๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาล้างไม่ออก
เฮ้ยเหี้ยมันเด้งหลุดลงแล้ว
ถูกต้องถูกต้องอันนี้ทำถูกต้องแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไงเกิดอะไรขึ้น
ถูกเลยฮะ
ทำถูกต้องแล้วทำถูกต้องแล้ว
อ่ะหลังจากที่เราได้ข้าวที่ผัดจนแห้งแล้วเราจะนำข้าวไปหุงนะครับผม
ใส่เลย ครับโอเคครับต่อไปนี้ระหว่างที่รอข้าวหุง
เอ้า ถุงมือใครเอาถุงมือกูออก
เมื่อกี้ถอดทิ้งไปเพราะว่าเราเปลี่ยนเมนูแล้วไงเปลี่ยนไปทำอีกอย่างหนึ่งเราเอา
โอเค
ไม่เฟล
ข้าวเมื่อกี้ไปหุงแล้วต่อไปเราจะทำกะเพรา
ผมไม่ดีผมลงโลโก้ไว้ด้วย
ไอ้นั่นครก เย็ดเท่ครกคัสตอม
ถ้าใครไม่สนใจแผ่นรองเมาส์นะครับเรามีครก
ก็มีครก
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่นะครับอันนี้เนี่ยเผื่อใครดูไม่ครบ
จริงๆขายเป็นเซตนะ
BUFFET ขายเป็นเซต
มีครกแล้วก็ต้องมีสาก
ซา
อ่ะเราจะทำกับข้าวเพื่อกินคู่กับข้าวมันโคลนของเรานะครับกระ
ผัดกระเพราปลาหมึกนะฮะ
ผัด ใช่ครับผมเราเอาดีหมึกเข้ามาใช้แล้วเพื่อไม่ให้เกิด food waste
พูดเวสว่าอะไรครับ
food waste ก็คือไม่ทำให้อาหารเสียเปล่านะครับ
มากระเพราทำไม่ยาก
กูเช็ดครกก่อน
เช็ดครก
กะเพราทำไม่ยากครับ
จะมีสองส่วนด้วยกัน
ครับเราจะใช้หมึกที่เราเอาดีหมึกออกมาใช้อะเป็นส่วนผสมหลักในการทำเนื้อนะครับนี่ครับเปิดหมึกออกมา
เอาพริก เปิดตัวหมึก
อ้าว
จริง อันนี้เราล้างดีหมึกออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะหั่นพี่ชินหั่นหมึกตามที่อยากกินจะเป็นแว่นหรือจะเป็นกรอบแว่นเป็นขาเป็นเลนก็ได้หมด
ได้หมดเลย
พี่บอลรบกวนตำพริกกระเทียมแล้วก็เด็ดใบกระเพรานะครับ
อะไรนะ
กินเผ็ดไหมเอาอะไรเอานี้ไหม
1 2 3 4 5 6ไม่เอาเผ็ดดีกว่า
ขอตะจูหน่อย
ยังไม่ต้องตำพริก เพราะวันนี้แดกหวานกันหมด
เรียกผมกินหวาน
ฝั่งนั้นตำพริกฝั่งผมหั่นหมึกนะครับฝั่งที่หมักทำเหี้ยอะไร
ครับ ผมจะเตรียมกระทะให้สำหรับผัดกะเพรา
ไอ้เหี้ยคัตตอมกระทะเหรอ
ใช่ผมจะต้องแบบ
ชีวิตมึงดูเหี้ยอะไรมึงไม่ทำอย่างนี้กับช่องมึงวะมึงไม่ทำแบบเนี้ยเนี่ยเอาไปลุยอย่างเงี้ย
คือจินตนาการเราจะไปสุดได้ถ้าเราได้ลองทำอะไรใหม่ๆ
เหมือนมึงเก็บกดจากช่องมึงแล้วมึงมาระบายให้อย่างเงี้ยเพราะนั้นมึงกันอยู่ในช่องก็
ไม่ใช่ไม่ใช่
อร่อยครับ อร่อยลงไป
เอาตามให้มันละเอียดหน่อยน้องแล้วก็ใส่กระเทียม เฮ้ยไอ้หนุ่มเอ็งเอาปากหมึกออกยังวะกับตาหมึกอะ
ไอ้เหี้ย อ้าวไหนว่ามึงเอาออกแล้ว
ยังเอาปากออกด้วยนะลูกพี่นะ
ปากอยู่ไหนวะเพื่อน
ปากอยู่ใต้
ดูดิเฮีย
ไม่ใช่ปากกูปากหมึก
อ๋อนี่นะครับทุกคนเวลาดูหมึกส่วนที่จะเอาออกนะครับปากหมึกอะหนวดใช่ไหมแหวกปุ๊บมันจะมีปากอยู่ใต้นี้ นี่ เด็ดออกมา
ก็คือปากมันอยู่ใต้หนวดอะ
ใช่ปึ๊บแล้วก็
ไม่แต่มันราดำติดมือ
ไม่มีดีเลยเนี่ย
นี่
เป็นปากหมึก
เป็นเม็ดๆนี้
ไม่มีดี
กลมๆ
โอ้ยเฮียไม่มีดีกูไม่กินนะ
ดีอันนี้แต่อันนี้ดีอันนี้ดี
กูกินแต่ของดีๆนะเพื่อน โอเค
อ่ะโอเค
โอเคครับเสร็จแล้วกะเพราเด็ดไปกะเพราเลยลูกพี่เดี๋ยวผมจะตั้งน้ำมันนะครับกินกะเพรากินน้ำมันเยอะไหมลูกพี่
น้อย
น้อยๆนะ ประมาณนี้อ่ะ
น้อยไป
น้อยไป เดี๋ยวผมจะเปิด เตาแก๊สแล้วนะครับผมจะเปิดด้วยตะหลิว
อันนี้พอไหม
ผมจะเปิดด้วยตะหลิว
แค่นี้นะ
เดี๋ยวกูฟาดแมงวันให้แม่งเข้าไปเลยเฮียปลอมจังเลย
มึงดูก่อนมึงใช้อะไรอันนี้ไม้สามมึงไปเอาเหล็ก7มา
อันนี้กะเพราสูตรไหน
กะเพราสูตรกะเพรากรอบครับ
กะเพราบ้านกูแม่งมีแครอทด้วยที่งงสัตว์
แล้วแต่จริงๆกะเพรามันแตกแขนงไปเยอะมากเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
กูอยากมีพจนานุกรมภาษาไทยมากภาษากะเพรามากเลยว่ามันมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างแล้วแบบ
ก็
original มันคืออะไร
โอเคลงก่อนเลย
ผมลงแล้วนะครับ
กูว่าหมึกพอละประมาณนี้พอละ
ไม่เห็นเหมือนในร้านที่เขาทำกันเลย
โหไอ้ที่มันเปิดไฟเบาได้ไงกะเพราเปิดไฟเบาอ่ะ
กรอบแล้วเหรอมันงั้น
ไม่
อี
ผัดหมึกเลย
เอามาพี่ใส่ซอสอ้าว
ชัวร์เปล่า
เทใส่เลย
อ๋อใส่เข้าไปข้างในผัดไปเลย
ใช่
ใช่เดี๋ยวผัดแล้วปรุงรสชาติเลยให้มันเป็นแบบน้ำกะเพราที่มีรสชาติ
ชัวร์ ใช่
กินกับข้าว
จะใส่พริกก่อนหรือว่าจะใส่หมึกก่อน
กูว่าใส่หมึกลงไปแม่งน้ำแบบน้ำมันเยอะสัสๆแน่เลย
ว่าใส่
ในกระทะ
ใส่เลย
มันต้องใส่หมึกก่อนป่าวะ
ได้หมดเลยพี่
มันก็ใส่กระทะอยู่ดีอะ
มันผัดพริกก่อนไม่ใช่เหรอไอ้เบื้อ
เพราะสุดท้ายการทำอาหารทุ
ไม่ใช่ผัดพริกก่อน
กอย่างอยู่ในกระทะอ้าวเหี้ย อย่ากลัวดิเหี้ยทำอาหาร
ไม่ได้กลัว
กูกลัวแล้วใส่หมึกลงไปนะฮะ
เร็วเร็วไอ้หนุ่มดีมาก
ไอ้เหี้ยตำพริกเพิ่มเลยตำพริกเพิ่มเลยเร็วๆผงชูรสมา
ไม่เนี่ยประมาณนี้แหละโอเคแล้ว ใส่ก่อนใส่หลังได้หมด
โอเค
ใส่เลยไอ้หนุ่มนับ3วินะ1 2
อีกเยอะๆกว่านี้
สามยัง
3 3 3ตัวที
อีกพอ
บอกให้พอให้อีกไอ้นี่อันนี้อะไรครับเนี่ยน้ำปลา
นั่นอะไรน้ำปลาใส่เพื่อเพิ่มความหอมครับทุกคนอุ้ย
เดี๋ยวขอชิมก่อนไหมอ่ะ
เฮียคนน่ากินน่ากินว่ะใส่น้ำตาลไหมเราสายหวานปะ
ก็ใส่หวานนะแต่
สายหวานก็เติมน้ำตาลพี่
ได้ผงชูรสอีกผงชูรสอีกผงชูรสอีกโอเคผงชูรส
เราใส่เพื่อเอากลิ่นนะน้ำปลา
พอ
มันจะหอมมาก
ขอช้อนหน่อย
น้ำตาลนิดเดียวน้ำตาลนิดเดียว
ช้อนหน่อยลูกพี่มันกะเพราแล้วแฉะวะ
ก็ไม่เอาแห้งดิจะผัดแห้งไหมล่ะ
เยี่ยม มันแฉะเกินไปนี่จะเป็นต้มแล้วไอ้เหี้ย
มันแฉะ
เดี๋ยวมันมีอย่างอื่นเข้าไปอีก
เดี๋ยวเททิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เปิดร้านเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยร้านอาหารเหรอ
จริงปะ
ร้านอาหาร
อ๋อ
ไม่มีอะไรนี่
จะเติมน้ำตาลไหมเฮีย
ไม่มึงชิมมึงก็ชิมด้วยดิ
กูบอกแล้วมันจะฉ่ำไม่เชื่อ
มันดีแล้ว
ผงชูรสอีกผงชูรสอีก
ผงชูรสอีกเหรอมึงชิมก่อนชิมก่อนมันอร่อยแล้วอร่อยย่างหมัก
อยาก
ผงชูรสมันคือตัวเชื่อมให้ความหวานความเปรี้ยวความเผ็ด
มันอูมามิอ่ะมันคืออูมามิแต่ตอนนี้มัน
มันเข้ากัน มันคือผงชูรส
อร่อยแล้ว แม่เย็ด
ไอ้แม่ย้อย
โอ้ยเฮียเติมหวานไหมอยากกินหวานวะ
ได้
มึงชิมก่อน
หวานเลยหวานหวานหวาน
หวานเลยหวานเยอะเปล่า
โอ้โหไอ้เหี้ย
หวานเลย
นิดเดียวนิดเดียว
หวานเยอะๆไอ้น้องไปเอาน้ำผึ้งกับคาราเมลมาลง
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มึงของหวานไหมเนี่ย
ของหวานเราจะเปลี่ยนกะเพราหมึกให้เป็นขนมหวานนะครับ
ไอ้หมักกูไอ้หมักโอเคยังอ่ะ
มันหด
โอ้ยอร่อยสัตว์
อ๋อป่ะโอ้ยเฮียไม่เหมือนภาพที่คิดเลย
อะไรอะผัดไปดิ
เยี่ยมไอ้น้องตักใส่จานเลยดูพี่
โอเคครับกระเพราปลาหมึกเสร็จแล้วนะครับ
แปะแล้วแตกคาเตาเลย
เรียบร้อยนะครับกระเพราปลาหมึกนะครับมาเรียบร้อย มาเรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้งข้าวมีทั้งกระเพรานะครับ
ขอลองชิมกะเพรานะครับ
ได้ กรอบกรอบกรอบ
โอ้โหได้เลยดีเลยมา
ผมจะกินข้าวเปล่าๆก่อนนะครับ
เรามาลองชิมนะครับผมข้าวมันโคนครั้งแรกในชีวิต
ใช่
ฝีมือพวกเรากันเอง
อธิบายไม่ถูก
ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับข้าวมันไก่แค่นั้นเลย แต่มันหอม
มันหอมมันจะไม่มีกลิ่นคาวขนาดนั้น
เฮ้ยอร่อย
เป็นรสชาติที่เป็น ข้าวตัวข้าวมันแล้วก็มีกลิ่นพวกซีฟู้ดหมึก หรือว่าถ้าไม่รู้เรื่องก็เหมือนมันปูเหมือนมันอะไรเงี้ย
ใช่
กลิ่นมันคล้ายๆกัน
อืม
อร่อย
สำหรับผมรู้สึกว่าถ้าเราใส่ดีเยอะกว่านี้หน่อยนึงอ่ะดีหมึกอ่ะมันจะมีความน่าจะมีความเข้มแล้วก็นวลกว่านี้มั้ง
อืม
เราอาจจะใส่น้อยไป
ใช่ใช่อุ้ยแต่ถ้าเกิดใส่เยอะนี่แบบผมว่าเยี่ยมเลยนะเพราะว่า
เยี่ยมเลย
ดีมาก
อร่อยกินได้ลองมากินกับกะเพรากันดีกว่าอ่ะบอกกูน้ำอ่ะน้ำเยอะแล้วเป็นไง
แต่คลุกน้ำ
จุ่มปลาแบบโอ้ยท่านนึกว่าอาจารย์ถวัน
กูงงใจมึงจริง
มันเยอะไปโอ้โหเหี้ยเผ็ดจัดเลย
เฮ้ยอร่อย
ผ่านไหมผ่านไหม
อร่อยหมึกเด้ง
เลยหมึกไม่แบบว่าเขาเรียกว่าไม่
รสชาติ
overcook จนเหนียวอ่ะ
ใช่ไม่เหนียวหมึกสดใช้ได้น่าจะมาจากโต้งซีฟู้ดที่บางแสนขอบคุณเจ๊โต้งด้วยนะครับที่ส่งหมึกดีๆ
อ่า ร้านนี้ดี
ลงครับ
มาให้เรา
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองมากินคู่กับข้าวนะครับ
เฮ้ยอร่อยจริงทุกคน
อือหือ
ผมว่าขาดไข่ดาว
โอ้โหเยี่ยมเลย
กรอบๆไหมไข่ดาวบ้านอ่ะ
อืม
จบแล้ว
ถ้าถามว่า feeling เหมือนอะไรอะ คุณทุกคนจินตนาการตามผมนะ feeling เหมือนแบบ ข้าวมันที่ผสมดีหมึกแล้วผสมกับกระเพราปลาหมึก
อืม
feeling แม่งเป็นอย่างนี้เลยด้วย
อืมอืมอืม
เขาก็เห็น
อืม
สิ่งที่มึงพูดอ่ะเขาก็เห็นมึงไม่ได้อธิบายช่วยอะไรเลย
หมักกูรู้มันอร่อยจัดกูเข้าใจ
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
มึงกินเบาๆก็ได้
โอ้อร่อย
ให้คะแนนพร้อมกันเลยไหม
อืม
เต็ม10นะ
ได้
อ่ะให้คะแนนพร้อมกัน โอ้ เต็ม10พวกเราให้คะแนน
10
1
หนึ่งนะ
หนึ่งเฮีย10ดิ
ไม่หนึ่งในใจผมเลย
หนึ่งในใจ
เมนูเนี้ยผมให้เต็ม10
อ๋อ สำหรับคน
หรือถ้าแบบคนดูที่อยู่หรือเคยกินก็บอกได้ว่าแบบแท้จริงแล้วหน้าตามันใช่แบบนี้หรือเปล่าแบบถ้าเราใส่อะไรขาดไปหรือใส่อะไรน้อยไปแนะนำได้
คือติชมด่าหมักได้นะครับใต้คอมเมนต์เลย
แต่ผมไม่เคยขาดตกบกพร่องเรื่องผงชูรส
คือถ้าเกิดไม่มีผงชูรส
ถ้าว่าผมว่าใส่ผงชูรสน้อยไปผิดผมใส่ไปตูมใหญ่ใส่ทุกขั้นตอนล้างจานผมก็ใส่ผัดน้ำมันก็ใส่หนึ่งอาหารหนึ่งมื้อผมใส่1ซองนะครับซองละ 20-30 บาท
ค่ะ โอเคครับ
ได้โอเค
โอเคครับผม
ประมาณนี้ครับทำมาหาแดกกับเมนูที่มีชื่อว่า
ข้าวมันโคนอร่อยจริงนะครับแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆโปรโมทซะเลยนะครับผมงานแฟร์นะครับทำมาหาแดกแฟร์ที่จะ
ข้าวมันโคน อ่า
ครับผม
จัดที่เมืองทอง
วันที่ 31 กุมภา
ครับผม
31 กุมภา
ศิลปินครับข้างนะครับวันแรกก็จะเป็นมารูนไฟว์
พันรถไฟโต้งทูพีแล้วก็
เทเลอร์สวิฟ
หมายไทยใจชื่นบาน
ครับผมปิดท้ายด้วย
ว่าใช่ครับ พี่หนุ่มกรรชัย
พี่หนุ่มกรรชัยนะครับมาประกบคู่กับหนุ่มสอนรามนะครับแล้วก็หนุ่มกะลานะครับ
ใช่
ใช่ครับ
สามหนุ่มสามมุมอยู่คนละมุมเวทีนะครับสามหนุ่มสามมุมนะครับกับทำหาแดกแฟร์นะครับจัดขึ้นเมื่อวันที่
31 กุมภา
31 กุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมาศกนี้นะ
มึงใช้คำว่าเมื่อเหรอ
เออเหมือนมันผ่านไปแล้ว
มัน เหมือนผ่านไปแล้วเดี๋ยวจัดนะครับอย่างจริงแต่ไม่กุมภาโอเคติดตามได้เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวมี
ครับผม
ครับผม
สำหรับวันนี้พวกเรา
ทำมาหาแดกขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ